สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนกันแล้วเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนมีไม้สวยๆ เป็นลูกไม้นะจ๊ะ เป็นลูกไม้ เกือบทั้งหมดจ้ะ เกือบทั้งหมดเนาะ ในราคาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ สามต้นสองร้อยนะจ๊ะ ค่าจัดส่งเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ แบบเหมาๆเลย ถ้าระบบโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทจ้ะ จะสั่งกี่ต้นเราเก็บเหมาๆนะจ๊ะ ตั้งแต่หนึ่งต้นถึงสิบต้นยี่สิบต้น แปดสิบบาทหกสิบบาทจ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดนะจ๊ะ ใครสนใจก็สั่งได้จ้ะ ช่องทางเดียวกับบอนสีเลยนะจ๊ะ ก่อนจะเจอกับไม้สวยๆก็ฝากเหมือนเดิมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนของเราด้วยนะจ๊ะ เราอย่าลืมกดกระดิ่งกันเนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไปทางลูกค้าจ้ะ เรามาเจอกับบอนสีต้นสวยๆ ต้นที่หนึ่งกันเลยจ้า เจอกับต้นที่หนึ่งเลยจ้า เท้ารำไพนะจ๊ะ ป้ายแดงๆอย่างนี้เลยเนาะ ในราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ ดูหลอดเนาะ หลอดแดงแป๊ดเลย โผล่ออกมาแดงมาเลยเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ เท้ารำไพจ้ะ ต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองก็ยังอยู่กับเท้ารำไพนะจ๊ะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามต้นสองร้อยจ้ะ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนจะไปไวหน่อยนะจ๊ะ ฝนมามืดตึบตับเลยเนาะ ต้นที่สามจ้ะ อยู่กับศิราหุ้มทองแผงนะจ๊ะ ศิราหุ้มทองแผงจ้ะ แผงด่างอย่างนี้เลยเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะ ต้นที่สามจ้ะ ในราคาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ต้นที่สี่จ้ะ ศิราหุ้มทองอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้ป้ายๆอย่างนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยว่าจะไม่ป้ายนะจ๊ะ ป้ายจ้ะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ สามต้นสองร้อยเลยจ้ะ ต้นที่สี่นะจ๊ะ ต้นที่ห้าจ้ะ อยู่กับศิราหุ้มทองแผงอยู่นะจ๊ะ เขาแผงได้สวยเนาะ พี่ๆน้องๆเขานี่โห ออกมานี่ทองเหลืองอลามเลยที่เก็บเอาไว้เนาะ เอาไปรุ้นกันจ้ะ สวยแน่นอนจ้ะ ต้นที่ห้านะจ๊ะ ต้นที่หกใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่เปิดมาแล้วเนาะ เริ่มด่างมาแล้วจ้ะ สวยมากเลย เดี๋ยวทองเขาจะตามมานะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างไม่ป้ายนะจ๊ะ ต้นที่ห้า ต้นที่หกนะจ๊ะ ศิราหุ้มทองแผงจ้ะ ต้นที่เจ็ดจ้ะ นี่เป็นลูกไม้นะจ๊ะ เป็นลูกไม้จ้ะ บอน ใบสวยๆอย่างนี้เลยลูกบอใบยาวๆอย่างนี้เลยจ้ะ ใบขอบใบพลิ้วอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะเจ็ดสิบบาทแดงสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่แปดจ้ะเจอแดงเขาแล้วมาเจอดำมั่งเนาะมาเจอดำมั่งจ้ะ ดำใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะสะโพกเกยกันสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ดำนะจ๊ะดำแน่นอนจ้ะต้นที่แปดนะจ๊ะ ต้นที่เก้าจ้ะองค์หญิงทอฝันเนาะต้นนี้องค์หญิงทอฝันจ้ะ ต้นที่เก้านะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ดูหน้าเขาเลยเนาะสวยๆเลยจ้ะองค์หญิงทอฝันต้นที่เก้านะจ๊ะ ต้นที่สิบจ้ะโอ้โหต้นนี้ใหญ่จ้ะใหญ่แล้วแข็งแรงดูใบล่าสุดที่เพิ่งกลางเนี่ยนะจ๊ะ ไม้ชุดนี้ผ่ามาจากไม้ด่างไม้ป้ายนะจ๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างเนาะด่างแน่นอนจ้ะต้นที่สิบนะจ๊ะใหญ่ๆสวยๆแข็งแรงอย่างนี้เลยจ้ะ ต้นที่สิบเอ็ดให้ดูความสวยของเขาเนาะ สายลุ้นที่แม่คนมือบอนเคยบอกไว้ว่าลุ้นแล้วจะด่างเนาะแล้วเขาจะด่างนี่เริ่มมาแล้วจ้ะเริ่มมาแล้วเนาะด่างเริ่มมาอย่างนี้แล้วจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะต้นที่สิบเอ็ดจ้ะ สามต้นสองร้อยนะจ๊ะ ต้นที่สิบสองนี่สายลุ้นไม่ต้องลุ้นเลยจ้ะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ หน้ามาอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นลูกไม้ที่สวยมากเนาะที่สวยจริงๆจ้ะ ป้ายแน่นอนด่างแน่นอนนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทจ้ะต้นที่ สิบสองนะจ๊ะ ต้นที่สิบสามจ้ะโอ้โหใหญ่ไปไหนพ่อคุณแม่คุณเอ้ยหน้าตาเขาเหมือนมนต์สวรรค์นะจ๊ะเหมือนมนต์สวรรค์มากเลยทรงใบก็เหมือนเนาะ เหมือนมากเลยแต่ไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่มนต์สวรรค์จ้ะเป็นลูกไม้ใบกลมสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะใหญ่ๆไปเปลี่ยนกระถางห้านิ้วได้เลยเนาะต้นที่สิบสามนะจ๊ะ ต้นที่สิบสี่จ้ะโอ้โหนี่ดูดูทรงใบดูทรงใบนี่เลยเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ดูทรงใบยาวๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะต้นที่สิบสี่นะจ๊ะโอ้โหสวยมากเลยสวยมากเลยจ้ะ ต้นที่สิบสี่จ้ะ กระถางที่สิบห้านะจ๊ะเหมือนกันไหมทรงใบกับต้นที่กระถางที่สิบสี่เนาะเหมือนกันไหมจ๊ะเหมือนจ้ะสวยๆอย่างนี้เลย ผ่ามาจากไม้ด่างนะจ๊ะรับประกันเลยแม่เขาเป็นไม้ด่างจ้ะ สวยๆเลยจ้ะกระถางที่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สิบหกโหใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยเนาะ ใหญ่มากใหญ่จริงๆจ้ะ แล้วป้ายแน่นอนจ้ะป้ายแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ป้ายนะจ๊ะ โอ้โหสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สิบหกนะจ๊ะกระถางที่สิบหกจ้ะสวยมากเลยต้นนี้ใหญ่มากจ้ะกระถางที่สิบเจ็ดจ้ะ เปิดหน้ามาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ใบ ใบล่าสุดใบนี้นะจ๊ะใบใหญ่กลางๆนี่เลยเนาะ กระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ใหญ่แล้วก็สวยอย่างเงี้ยเลยจ้ะ กระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สิบแปดโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มายุ่มมายำหมดเนาะนี่หล่นใส่บอนสวยๆหมดเลยกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะโอ้โหหญ้าเยอะเยอะแยะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะดูหน้าของเขาให้ดีนะดูหน้าข้างบนนี้ให้ดีเนาะดูเอาไว้แล้วก็ให้มาดูใบข้างล่างนี่นะจ๊ะนี่จ้ะดูใบนี้เนาะ บอนเขาด่างแน่นอนจ้ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะเจ้าของนี่กลั้นใจให้มาเลยเนาะกลั้นใจเลยบอกแม่เอาไปขายเลยเจ็ดสิบบาท กระถางที่สิบเก้าจ้ะนี่ดูหน้าของเขานี่เนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ โหลายเขาเหมือนลายลายไทยเลยเนาะเหมือนเขาลายไทยเส้นของเขานี่โหสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สิบเก้านะคะในราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะกระถางที่ยี่สิบโอ้โหใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะไม่ป้ายไม่ด่างไม่ต้องกลัวจ้ะโอ้โหสวยมากสวยมากไม้ก่ายกองเลยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะโอ้โหใบหักดึงออกมาเมื่อกี้นี่โอ้ยตายแล้วสงสารบอนบอนสวยๆจ้ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดดูทรงใบทรงใบกลมปักเลยเนาะกลมจริงๆจ้ะแล้วดูหน้าของเขาเนาะตากล้องเน้นใบใหม่ให้หน่อยนะจ๊ะเน้นใบใหม่ให้หน่อยเนาะโอ้โห สวยๆเลยเปิดเหลืองมาอย่างนี้สวยมากเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ใบกลมบล็อกเลยกระถางที่ยี่สิบสองจ้ะนี่เลยจ้ะ ผ่ามาจากไม้ด่างนะจ๊ะแม่เขานี่โหแจ่มจ้ะแม่เขาแจ่มจริงๆเดี๋ยวให้บ้านคนมือบอนขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าแม่เขาแจ่มขนาดไหนเนาะกระถางที่ยี่สิบสองจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะโอ้นี่ดูความสวยของเขาจ้ะดูความสวย เดี๋ยวสีเขาจะเข้มออกม่วงนะจะออกม่วง ชมพูม่วงสวยๆเลยจ้ะนี่เดิมใบล่าสุดที่กำลังจะกลางนี่นะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสามจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะ ต้นนี้มีชื่อนะจ๊ะกระถางนี้มีชื่อจ้ะเขามีชื่อว่าเก้าทับเนาะเก้าทับด่างเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่เปิดด่างเลยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ด่างนะจ๊ะด่างแน่นอนจ้ะเก้าทับนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะ กระถางที่ยี่สิบห้านี่ให้แม่คนมือบอนให้ดูเลยจ้ะว่าเขาสวยแบบไหนนี่สวยอย่างนี้เลยจ้ะดูความสวยของเขาเนาะสวยอย่างนี้เลยจ้ะนี่นี่ดูความสวยของเขานะจ๊ะ สวยมากเลยกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ
ขอคั่นเวลาความสุขสักครู่ครับ มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ วันนี้มีตู้อบบอนสี สี่ ขนาดมาจัดจำหน่ายครับ ขนาดที่หนึ่งครับ กว้างเมตรห้าสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ขนาดที่สองกว้างเมตรเจ็ดสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ขนาดที่สามกว้างสองเมตรครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และขนาดที่สี่ครับ กว้างสามเมตร ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมของแถมมากมายครับ ผ้าใบ ผ้าใบรองน้ำ พร้อมคลิปวิดีโอวิธีการประกอบตู้ ใครสนใจทักไลน์มาเลยครับ
จ้ะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะสามต้นสองร้อยจ้ะสามต้นสองร้อยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบหกโอ้โห สวยสวยวันนี้แม่คนมือบอนจะไปไวหน่อยนะจ๊ะ เพราะฟ้าฝนเริ่มมามืดตึบตับเนาะกระถางที่ยี่สิบหกจ้ะดูทรงสวยๆใบนี้เขาจะหักหน่อยเนาะเขาจะหักนะจ๊ะนี่เดี๋ยวแม่คนมือบอนดึงออกก่อนเนาะ บอกให้เห็นตำหนิกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบหกจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดให้ดูหน้าของเขาก่อนเนาะปลายอย่างนี้เลยจ้านี่ใบ ใบล่าเอใบล่าสุดเนาะที่เพิ่งกลางนะจ๊ะนี่ดูนี่เลยจ้ะว่าเขาสวยแบบนี้เลยจ้ะ ยิ่งออกมายิ่งใหญ่ยิ่งสวยจ้ะยิ่งใหญ่ยิ่งสวย บ้านคนมือบอนบอกโอ้โหแม่เสียดายจังเลยบอกเสียดายก็เก็บไว้ไม่ได้แล้วจ้ะไม่มีที่เก็บนะจ๊ะเต็มตู้จ้ะ กระถางที่ยี่สิบแปดหน้าไปปลายอย่างนี้เลยเนาะไปปลายเปอะเปอะอย่างนี้เลยนะจ๊ะ บอนพวกนี้บอนมีอนาคตให้ดูใบนี้นะจ๊ะอนาคตเขาสวยจ้ะ ตอนเล็กๆเหมือนขี้เล่เหมือนกับคนเหมือนคนเราเนาะเล็กๆนี่ขี้เล่จังเลยพอโตมาว่าแจ่มจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเก้าดูเลยจ้ะดูความสวยของเขาเนาะดูความสวยของเขาจ้ะ สวยมากมายจ้ะนี่ดูใบนี้นะจ๊ะนี่ใบนี้จ้ะ สวยมากเลย กระถางที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะแจ่มแจ่มสวยสวยเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบโอ้โห ดูความสวยเลยจ้ะดูความสวยเนาะใบนี้เขาจะเป็นใบเก่าเนาะแม่คนมือบอนจะปล่อยให้เขาห้อยไปอย่างนั้นเนาะไงเดี๋ยวก็ต้องกระตุกออกอยู่แล้วเนาะ ดูความสวยของเขานะจ๊ะหลอดกำลังจะกลางนี่ใบล่าสุดนะจ๊ะใบล่าสุดแล้วดูหลอด อันนี้หลอดนี่เป็นสีทองมาเลยจ้ะเป็นสีทองสวยๆอย่างเงี้ยเลยเนาะเอาตากล้องเอาให้ดูหน่อยแหวกเข้าไปจ้ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยเนาะ สวยมากมายเลยจ้ะกระถางที่สามสิบนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดโอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆ เจ็ดสิบบาทสามต้นสองร้อยจ้ะไม่แพงเลยจ้ะไม่แพงสวยเกินราคานะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะต้นนี้สวยจริงๆจ้ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ โอ้ยทำไมต้องดึงกันด้วยแล้วดึงแล้วก็หักสิ กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะให้ดูใบล่าสุดที่กลางไปนี่เนาะนี่กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะ เป็นบอนป้ายนะจ๊ะ ป้ายแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ป้ายไม่ด่างนะจ๊ะกระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสามจ้ะโอ้โห เปิดหน้ามานี่สีทองเลยจ้ะสีทองมาสวยๆเลยนะจ๊ะกระถางที่สามสิบสามจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบสี่โอ้โหนี่ดูใบดูใบนี้เนาะนี่ให้ดูใบนี้ ต่อไปใบเขาจะออกเป็นสีม่วงนะจ๊ะชมพูออกม่วงแจ่มๆเลยจ้ะชมพูออกม่วงสวยๆเลยจ้ะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้ะสามต้นสองร้อยนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้าโอ้โห สีทองมาจ้ะสีทองมาแล้วจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยๆแล้วใบแข็งแรงจ้ะใบนี่ยังหนาเลยนี่หนาตึบตับเลยจ้ะใบนี่หนามาก แข็งแรงจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะบอนป้ายแน่นอนนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้าจ้ะ กระถางที่สามสิบหก หนาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ เม็ดให้ยิบเลยเนาะบอนต้นนี้มีชื่อนะจ๊ะเจ้าของบอกมาว่ามีชื่อแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรจ๊ะจำไม่ได้ แล้วเม็ดของนี้ให้ยิบเลยนะจ๊ะเม็ดเล็กๆมากเลยจ้ะยุงกัดตบยุงซะงั้น กระถางที่ สามสิบเจ็ดจ้ะสามสิบเจ็ดเนาะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยเนาะ สีสันเริ่มมาเลยเนาะใบใหญ่ๆเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะ ในราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สามสิบแปดจ้ะนี่ดึงใบเก่าออกใบหนึ่งเนาะกระถางที่สามสิบแปดนะดูบอนใบนี้เขาป้ายเนาะเขาป้ายอย่างนี้เลยจ้ะแล้วให้ดูหลอดที่กำลังจะกลางนะจ๊ะนี่ดูหลอดนี้เนาะ ดูหลอดสวยๆนี่เลยจ้ะกำลังจะกลางออกมาเป็นสีทองอย่างนี้เลยเนาะสีทองสวยๆเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเก้าโหสีทองมาแจ่มๆเลยจ้ะมาแจ่มๆเลยเนาะ สวยจริงๆจ้ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นสีม่วงป้ายมาอย่างนี้เนาะเห็นไหมคนมือบอนให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะเป็นสีม่วงป้ายนะจ๊ะไม่ต้องกลัวจ้ะว่าจะไม่ป้ายป้ายแน่นอนจ้ะสวยๆเลยจ้ะ กระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบนะจ๊ะ สี่สิบ สวยๆอย่างนี้เลยสีแจ่มๆเข้มๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สวยจริงๆเนาะ แม่ของข่าวนี้โหอยากให้เห็นจังอยากให้เห็นตัวจริงยังจังเลยว่าสวยขนาดไหนเนาะ สวยจริงๆจ้ะกระถางที่สี่สิบนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเอ็ดจ้ะโอ้โหต้นนี้ใหญ่แล้วก็แข็งแรงเนาะใหญ่แล้วก็แข็งแรงจ้ะนี่ดูความใหญ่ของเขาเนาะ ทรงใบใหญ่มากเลยสะโพกนี้เกยกันเลยจ้ะ สะโพกเกยกันสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสองจ้ะสี่สิบสอง สีแจ่มๆจ้ะ ซื้อไปจะไม่ผิดหวังนะจ๊ะบอนชุดนี้ไม่ผิดหวังจ้ะโตมาแล้วจะสวยมากๆเลยนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบสองจ้ะ กระถางที่สี่สิบสามจ้ะให้ดูใบล่าสุดที่กลางออกมาเนาะยังกลางไม่สุดเลยเนาะยังกลางไม่สุดสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะกระถางที่สี่สิบสามนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสี่จ้ะ ทรงใบห่อใบถ้วยอย่างนี้เลยเนาะใบห่อขึ้นมานะจ๊ะ นี่ ดูทรงใบของเขาเนาะแล้วสีเขาจะแจ่มมากเลยจ้ะกระถางที่ สี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบห้าจ้ะสี่สิบห้าเนาะ สวยๆอย่างนี้เลย สีสวยๆเลยจ้ะ ใหญ่ขึ้นมาสวยมากเลยนะจ๊ะ สวยมากเลยถ้าใหญ่ขึ้นมาจ้ะกระถางที่สี่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบหกจ้ะองค์หญิงทอฝันนะจ๊ะองค์หญิงทอฝัน สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สี่สิบหกเนาะ ดูความสวยของเขาเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้ะ กระถางที่สี่สิบเจ็ดจ้ะทรงพุ่มทรงกอเนาะต้นนี้ทรงพุ่มทรงกอจ้ะ หน้าเปิดเปิดปลายปลายอย่างนี้เลยนะจ๊ะเปิดเปิดปลายปลายสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดเนาะโอ้อยากจะให้เห็นหลอดนี้จังเลย หลอดเขาสวยๆเลยแจ่มมาเลยนะจ๊ะ มีลูกอยู่ประมาณสามต้นนะจ๊ะสามต้นจ้ะ กระถางที่สี่สิบแปด ตากล้องบอกให้ยุบลงยุบลงเพราะเขาใหญ่จ้ะเขาใหญ่แล้วดูหน้าเขาเนาะให้ดูหน้าเขานะจ๊ะ สวยมากอย่างนี้เลยเนาะนี่หลอดใหม่ที่เพิ่งกลางนะจ๊ะที่เพิ่งกลางยังกลางไม่สุดดีเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเก้า นี่จะให้ดูหน้าเนาะจับหน้าเขาหงายขึ้นมามันอยู่ออกมาจาก ในรังเนาะในรังมันเบียดกัน ดึงออกมาใบเลยนั่นหน่อยหนึ่งเนาะกระถางที่สี่สิบเก้าจ้ะ ดูหน้าเขาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ห้าสิบกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะดูหน้าของเขา โอ้โห โหดหน้ายังโหดจ้ะยังโหดนะจ๊ะนี่จ้ะกระถางที่ห้าสิบนะจ๊ะถ้าใครดูไม่ทันดูความสวยไม่ชัดเจนเดี๋ยวให้บ้านคนมือบอนถ่ายรูปให้ดูได้นะจ๊ะ วันนี้แม่คนมือบอนไปไวหน่อยจ๊ะ จ้ะ นี่ก็ทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะห้าสิบต้นสวยๆเลยจ้ะในราคาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะสามต้นสองร้อยจ้ะไม้สวยๆไม้มีชื่อและก็ทั้งไม่มีชื่อเนาะแต่ส่วนมากจะเป็นลูกไม้นะจ๊ะ ใครสนใจก็ สั่งได้จ้ะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มไลน์จากเบอร์นี้เลยนะจ๊ะทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งนะจ๊ะช่องทางเดียวกับบอนสีเลยจ้ะก่อนจะจากกันไปวันนี้แม่คนมือบอนก็ฝากเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้คนแก่คนนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะจ๊ะจะได้แจ้งเตือนไปทางลูกค้าเนาะลงก่อนดูก่อนจะได้ต้นที่ใช่และก็ต้นที่ชอบนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า